สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้าป่าลุง
คลิปนี้เฮากาสิออกมาเว้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาสิเว้าเรื่องอัน หารายได้ให้น้องทองเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพื่อว่าเราสิมีเงินซื้ออันซื้อเครื่องซื้อของในสิ่งที่เราอยากจะซื้อเนาะ ให้เรามีเงินเก็บหรือว่าเราอยากให้พอเราแหน่จักเล็กจักน้อยมันก็เรื่องของเราเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮาสิพาเราเฮ็ดพาเราหาหาเงินหาคำหั้นนะ เฮาสิให้เรานั่น ให้ น้องทองกับน้องนัด อันถ่ายคลิปร่วมกันช่อง ถ่ายช่องของน้องนัดพี่น้อง ถ่ายแล้วก็ได้เงินมาแล้วเพราะว่าอันยังช่องของเรานี่มันผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้น้องทองกับน้องนัดซอยกันเฮ็ดคลิปมือละคลิปสองคลิปก็ว่ากันไปนะพี่น้อง อันยังเพราะว่าเฮือนเฮามันก็มีสามช่องพุ่นแหละพี่น้องมีช่องพ่อวันแม่น้อยน้องนัดน้องทองบัดนี้เฮาก็สิใช้ชื่อว่า ช่องน้องนัดน้องทองบ่เนาะเอาจังซั่นบ่เนาะ ได้เงินมาแล้วก็ ถ้าว่าเขาได้มาก็สิให้เขาแบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ให้เขาแบ่งกันเงินนั่นให้น้องนัดเป็นคนแบ่งให้น้องทองแต่ละเดือนแต่ละเดือนพอสิว่าจะได้ซื้ออัน แนวเราอยากได้ แนวเราไปเลือกเอาเองเราเลือกเอาเองหยิบเอาเองซื้อเองจ่ายเองเราฮู้จักใช้สอยฮู้เงินฮู้คำฮู้หาเงินหาคำหั้นนะ เออคันสิเว้าก็เริ่มหัดให้เราฮู้จักหาเงินหาคำฮู้ฮู้คุณค่าของเงินว่าเงินหามา มายากเราต้องเฮ็ดแบบใดเราต้องได้ใช้แบบใดได้จ่ายแบบใด ประประหยัดแบบใด ซื้ออยู่ในสิ่งที่ว่าเราอยากจะซื้อซื้อในสิ่งที่ว่ามันจำเป็นบ่เฮาอันหยังเฮาสิซื้อบ่หรือว่ามันบ่จำเป็นนะ และการเด้อหากว่าเงินออกมานี่เราอยากได้ให้พอเราแน่จักเล็กจักน้อยมันก็เรื่องของเราให้เราให้ได้พี่น้องหั้นนะเนาะเฮาสิพาเราเฮ็ดเราหาให้เฮานี่แหละเฮาเป็นผู้ใหญ่นี่แหละนะพี่น้อง แม่น้อยเองนี่แหละมีเงินน่ะหมดขนม หนึ่งมานี่ เพิ่นมีเงินนี่เพิ่นถือไปโรงเรียนพี่น้องถือไปโรงเรียนปุ๊บปุ๊บวางกระเป๋าปั๊บ คนหลักเอาเงินในกระเป๋าแม่นบ่ทอง
โดย
แม่นบ่ค่อยเว้านี่
โดย
นักเรียนเด็กน้อยทอกันนั่นเขาขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยโรงเรียนน่ะคันเจ้าคันผู้ใดบ่เชื่อก็ไปถามโลดอันน่ะเพราะว่าเงินของน้องทองถือไปว่านั้นผู้นั้นให้ผู้นี้ให้น่ะ กลับมาข่อยถามหาเงินเอาในใช้เงินทองข่อยว่าเนาะเสียแล้วว่ะแม่นบ่ทอง
โดย
เราก็ซื้ออยู่ซื้อกินเล็กๆน้อยๆ แต่แต่ว่าเราไว้อยู่อยู่ในถุงเราปาไปไว้อยู่กล้องโต๊ะกล้องตั้งเล่าแล้วมันก็เสียเนาะทองเนาะ
โดย
ว่าสิซะคันแนวเราได้เงินเดือนมาเนี่ยข้อยก็สิให้เราไว้อยู่ตู้อยู่เฮือนคักแน่บ่ให้เอาไปโรงเรียนหลายให้เอาไปโรงเรียนอันมื้อพอดีงามหรือว่า สองพัน พี่น้องเอ้ย เฮาเพื่อว่าเฮากินข้าวเออเรามีรถไฟฟ้าแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องดีหยังดีว่าเราสิไปกลับมาได้แล้วแต่เราเราอยากกลับก็กลับเราบ่อยากกลับก็ มาก็นั่งกลับก็ดีเนาะทองเนาะ
โดย
เนาะ คาบเพลแล้วก็กลับมาเฮือนได้
กลับมาอาบน้ำอาบในก็ไปใหม่
เออก็
เข้าโรงเรียนตอนแลงก็สองโมง
แม่นได้เนาะข่อยว่าเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องไอ้ดีอย่างนี้แหละอัน เงินเจ้าก็สิบ่ได้เสียบัดนี้เลิกเลิกโรงเรียนมาแล้วเนาะ
โดย
เลิกโรงเรียนคาบแรงมาปุ๊บเขียวต้องมาโลดอย่าไปเล่นซะเล่นทรายคือแต่เก่าได้เด้อ เลิกแล้วก็มาโลดมันดีอย่างนี้แหละพี่น้องแม่นแหละแม่นแหละเฮาเอ้ยอันอีกอันนี้ก็เดือนหกเนาะแล้วก็เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าวันที่หนึ่งก็เข้าโรงเรียน เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดคลิปเนี่ยเริ่มเฮ็ดตั้งแต่มื้อนี้เลยช่องน้องนัท ที เค เอส อะไรจ้าพี่น้องเฮาก็สิให้ ให้น้องนัทกับน้องทองซอยกัน เฮ็ดคลิปร่วมกันเฮ็ดคลิปมื้อละคลิปสองคลิป พอให้ได้เงินค่าข้าวต้มข้าวหนมเขาค่าอันนั้นรายได้เขาเขาแน่ให้ ให้พวกเจ้าหันมีเงินเก็บเว้าสิซะเนาะพี่น้องเนาะให้เด็กๆมีเงินเก็บหนึ่งมากะแล้วแต่นางทองเรายังบ่มีสัมมโนตัวเลขรอถ้าให้อัน นายบ้านเพิ่นเฮ็ดใหม่ก่อนแล้วเฮาจังสิเขียนชื่อเขาเลยเฮาจังสิบ่เสียเงินหลายแล้วเฮาก็สิอันนั้นขออันใบยั่งยืน ให้พ่อเรานี่ไปเฮ็ดใบอันนั้นใบยั่งยืนใบ ใบยกย้ายมาให้ก่อนพี่น้องมันจังสิเข้าได้เนาะ อันหยังถ้าว่าพ่อเราบ่ไปเฮ็ดใบยกย้ายมาเฮาก็สิให้เงินนายบ้านนั่นแหละให้เพิ่นกินน้ำกินในแล้วก็เฮาก็เขียนชื่อเขาเลยเพราะว่าเราก็ยังน้อยอยู่เราเราหาก็สิบสอง สิบสามปีเนาะแล้วก็เพื่อเขาสิเฮ็ดอันนี้ก็มันต้องแม่น อีก อีกหกเจ็ดเดือนนี่แหละพักแรงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดือนสิบเอ็ด สิบสองพุ่นแหละเขาสิเฮ็ดสำมะโนใหม่นั่น เฮาก็ฟังเบิ่งก่อนเนาะเดือนสิบเอ็ด สิบสองเฮาก็สิถามพ่อเราก่อนว่าพ่อเราสิให้เข้าบ่อนุญาตบ่หรือว่าเราสิบ่อนุญาตเฮาก็ยังบ่ทันถามพ่อเราเลยเฮาเว้าเรื่องนี้หากค่อยให้อยากให้เราเข้านำเฮาก็ยังรอท่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเฮาสิว่าอยู่ซื่อๆได้นี่หั่นเฮาท่าให้ เพิ่นลงมาเฮ็ดเองเฮาจังสิบ่เสียเงินหลายเรื่องของเรื่องนั้นเลยก็มันบ่ยุ่งบ่ยากเขาก็สิบ่ถามนั่นถามนี่ว่าเป็นญาติพี่น้องบ่เขาก็สิถามรายละเอียดหั่นแหละพี่น้องอันเรานี่ผัดคนบ้านอื่นหักแขวงเดียวกันนี่แหละ หักคนหักอยู่คนละบ้านซื่อๆหักก็สิเข้าง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเราก็ ยังเด็กน้อยอยู่เนาะแม่น้อยก็เลยมีความคิดว่าอันพักโรงเรียนนี่ก็ ให้เด็กๆน่ะหาเงินพอเขาได้ซื้ออันน่ะเสื้อขาวเนาะทองเนาะเออซื้อเสื้อขาวซื้อสินซื้อเสื้อของเขาเอง
เขาเขาโรงเรียนกะธงอองกะขาด
เออฮะ
ว่าธงอองกะขาดแล้วเวลาเขาโรงเรียน
เออก็ซื้อใหม่หาเงินนี่แหละเด้อสามเดือนพู
โดย
ได้อยู่ดอก เนาะพี่น้องอย่างเก่งก็ อันได้เดือนหนึ่งห้าสิบเหรียญก็ยังดีอยู่ก็ยังว่า อันนั้นโฮมไว้สองเดือนก็ได้ร้อยหนึ่งก็มาแบ่งกันก็พออยู่ดอกค่าเครื่องนุ่งของถือนั่น
โดย
ถ้าว่าพวกเจ้าดุเฮ็ดคลิปพวกเจ้าอันพวกเจ้าเขาสิมีเงินเก็บของพวกเจ้าเองพวกเจ้าเข้าใจบ่
โดย
เออดุเฮ็ดคลิปนำเอ้ยนัด เด้อพากันเฮ็ดพากันเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซ่านกับพากันถ่ายคลิปเฮ็ดหยังให้เขาถ่ายคลิปเด็กๆนะพี่น้องเฮ็ดกระจกมาแจ็คก็ให้เขาถ่ายกับน้องนัดสองคนได้มากะ มีส่วนแบ่งกันในท้องเลยมีเงินเก็บมีเงินให้พ่อพร้อมได้ถือว่าเจ้าก็ยังมี มีรายได้เขาเนาะ
โดย
เอากับตัวเองเนาะทองเนาะ
โดย
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ่นี่
โดยน้องทองกับเอ้ยนัดที่พากันเฮ็ดคลิปพอได้รายได้ซื้อ
ข้าวต้มขนม <laughs> ซื้อเสื้อผ้าเขางำโรงเรียนเนาะ
ข้าวต้มขนมเสื้อผ้า โดย
อืมก็สิเฮ็ดในนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาจังบ่ต้องว่าอัน รายจ่ายก็อันนั้นให้เขาเจ้าหาเองเขาอะนะอยากกินหยังเขาก็ซื้อกินเองไปเงินเดือนออกมาปุ๊บเขาเจ้าก็มาแบ่งกันสองคนเนาะ
โดย
เงินเดือนออกแล้วก็ให้เขาน่ะแบ่งกันได้เดือนละ อันอันคันสมมุติว่าเดือนนี่ห้าสิบเหรียญข้อยก็สิออกให้ก่อนในเดือนหน้าหยังเอ็กเซนเรานี่เนาะมันหยังถ้าว่าเงินบ่ฮอดร้อยเหรียญน่ะมันสิบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเงินสิบ่เข้าถ้าว่าบ่ฮอดร้อยเหรียญน่ะเงินบ่เข้าเนาะ อันหยังถ้าว่าอันหยังเขาได้ห้าสิบเหรียญหกสิบเหรียญข้อยก็สิเอาเงินข้อยนั้นออกให้เขาก่อนเนาะออกให้เขาก่อนเดือนหน้าแล้วข้อยสิหักเอา แม่นแล้วว่ะ
โดย
เออนั่นแหละเดือนหน้าแล้วพวกเจ้าก็ต้องเฮ็ดให้มันได้อีกห้าสิบเหรียญแล้วมันก็โฮมเข้ากันสองเดือนก็เป็นร้อยเหรียญเลยหักเอามาให้ข้อยห้าสิบเหรียญข้อยออกให้พวกเจ้าก่อนเด้แม่นแล้วว่ะ
โดย
แนวนั้นได้สิบอกพวกเพิ่นเฮ็ดจังซั่นได้พี่น้อง แม่นเนาะพี่น้องเนาะเนาะคนเฮาก็ต้อง อันหัดต้องบอกต้องสอนให้เขาฮู้เฮ็ดฮู้หาฮู้เก็บฮู้โฮมฮู้คุณค่าของเงิน ได้อันน่ะคือรถจักรเอ้ยนัดหั่นเห็นบอกอันนั้นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ แม่เมเพิ่นซื้อให้นั่นเรารักษาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ สามปีมาแล้วนี่ ซื้อมารถแล้วยังใหม่เอี่ยมคือเก่าเราก็บ่ได้เคยสิว่าสิบ่ฮักชมรักษาทองคือกันเด้อ
โดย
อันนี้ก็ได้ รถไฟฟ้าแล้วก็ ให้เราหักสมหักษา
แบ่งแกงหน่อไม้
อนามัยอืมเพิ่นแบ่งแกงหน่อไม้มาให้แล้วนะท่านหมอเพื่อนใกล้ๆพี่น้อง เอาลาไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากให้เด้อจ้าช่องน้องนัท ที เค เอส เพิ่นสิหารายได้กับน้องทองสองคนเด้อจ้าพอได้ค่าข้าวต้มข้าวนมค่าอันเสื้อผ้าบิ๊กโซฟปุ้ม ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
ลาไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี สุขุสุคนจ้า บ๊ายบาย